สวัสดีครับผม เอ่อ สวัสดีอีกครั้งนะครับ กับคนที่มีโอกาสเข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำการรีวิวน้ำหอม แต่ว่าอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ เพราะปกติเนี่ยผมเนี่ยจะมักจะมีแต่น้ำหอมไทยแล้วก็ น้ำหอมอาหรับนะครับ ที่เป็นตัวโคลนนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยจะแปลกตาหน่อยเพราะว่าเราจะเป็นการรีวิวน้ำหอมในแบรนด์ที่เป็น designer brand นะครับผม โดยตัวยี่ห้อที่เราจะทำการรีวิวนี้เป็นยี่ห้อเอ่อ isseymiyake นะครับผม ในตัวเอ่อ le d'issey pour homme นะครับ ก็เป็นตัวดังน้ำหอมตัวดังตัวหนึ่งจากค่าย isseymiyake นะครับ เท้าความก่อนว่าเอ่อผมเนี่ยเริ่มใช้น้ำหอมครับจากพี่ชายนะครับที่ว่าเขาเอ่อเรียนอยู่ในประเทศที่เป็นอยู่แถบตะวันออกกลางนะครับประเทศอียิปต์นะครับ โดยที่ว่าที่นั่นเนี่ยคือคนอียิปต์นะครับจะใช้น้ำหอมไม่เหมือนกับคนเอ่อแขกอาหรับประเทศอื่นๆนะครับ เพราะว่าคือแขกอาหรับประเทศอื่นเนี่ยเขามักจะใช้แนวอูดแนวไม้กฤษณานะครับผมในแถบเอ่อถ้าเป็นแถบนั้นเขาจะเรียกแถบอ่าวนะครับ แขกอาหรับที่เป็นแถบอ่าวเนี่ยเขามักจะใช้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นที่เป็นอูดนะครับ แต่ว่าอาหรับจำพวกที่เป็นอียิปต์นะครับทางตอนเหนือของของแอฟริกาเนี่ยพวกเขาจะไม่ใช้น้ำหอมแนวนั้น พวกเขาจะใช้น้ำหอมแนวเดียวกับพวกแถบยุโรปนะครับ จะเป็นกลิ่นที่ว่าแนว aquatic หรือว่าแนวดอกไม้อะไรอย่างนี้นะครับ จะไม่ได้หนักไปทางอูดเหมือนอาหรับที่เป็นประเทศแถบอ่าวนะครับผมอ่าทีนี้พี่ชายผมเนี่ยไปนะครับ โดยที่นู่นเนี่ยเขาจะมีร้านน้ำหอมนะครับ ร้านผสมน้ำหอมดีกว่านะครับ โดยเขาเคลมว่าหัวน้ำหอมเนี่ยจะมาจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็แล้วก็เอ่อก่อนเราจะเข้าร้านนะครับ ความสนุกคือเราจะไปร้านที่เป็นขวดมือสองก่อนนะครับ ไปเดินหาขวดสวยๆที่เราชอบนะครับ อาจจะตรงกับยี่ห้อที่เราจะจะไปซื้อตัวน้ำหอมบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ ก็แล้วแต่บางครั้ง แล้วเราก็ไปให้ร้านน้ำหอมในการผสมแล้วก็แจกจ่ายมาให้เรานะครับวัฒนธรรมของการใช้น้ำหอมของประเทศอียิปต์จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่เท้าความมาเพื่อจะบอกว่าตัวกลิ่นเนี่ย le d'issey pour homme เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ฮิตมากๆเลยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นแนวแบบพวก Acqua di Gio หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่ฮิตเหมือนกันตอนนั้นคือเอ่อ Diesel Fuel for Life นะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยสามกลิ่นนะครับจะเป็น designer brand กลิ่นแรกๆที่ผมได้เริ่มลองใช้นะครับ สมัยเด็กๆนะครับ ก็เท้าความกันจบแล้วนะครับ มาพูดถึงตัวแบรนด์บ้างนะครับ isseymiyake ก็เป็นแบรนด์ปกติเขาจะเป็นแบรนด์เอ่อที่ทำเกี่ยวกับเสื้อนะครับ ปัจจุบันที่ดังๆก็จะเป็นผ้าพีทนะครับ ผ้าพีทที่ว่าดาราเขามักจะใส่กัน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราใช้น้ำหอมตัวเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยจะพาให้เราคุ้มเพราะว่าหนึ่งเราซื้อแบรนด์ แบรนด์เขาเนี่ยเสื้อเขาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับผมอ่าเราเราใช้ตัวเนี้ยน้ำหอมเขาอาจจะไม่กี่พันนะครับ เราใช้เท่ากับคุ้มมากเลยเพราะว่าเราได้ตัวแบรนด์เขาด้วยแบรนด์เขาเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เอ่อมีรสนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ใช้นะครับผมอ่าข้อดีหนึ่งข้อแรกเลยครับยังไม่พูดถึงกลิ่นแล้วพูดถึงข้อดีเลยนะครับว่าเออเมื่อเราซื้อน้ำหอมตัวเนี้ยก็จะทำให้เราเอ่อเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ของในแบรนด์เนมนะครับผมอ่าพูดถึงน้ำหอมตัวนี้นะครับน้ำหอมตัวเนี้ยออกมานานมากเลยนะครับออกมาเนี่ยคือในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับผมโดยเอ่อนักปรุงน้ำหอมชื่อดังชื่อแจ็คคาวาเลียนะครับผมซึ่งแจ็คคาวาเลียเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดจะท้าความว่าปรุงน้ำหอมตัวไหนบ้างเนี่ยคือจะเป็นตัวที่เราคุ้นทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Bulgari Tyga หรือเป็นยุคเก่าๆก็จะเป็นพวกเอ่อ Bulgari ที่ว่าเป็นตัวกลมๆอะฮะแล้วก็เอ่อพวกคอลเลกชันใหม่ๆของหลุยส์วิตตองอย่างพวก Afternoon Swim อะไรอย่างเงี้ยครับจำพวกนั้นนะครับเขาจะเป็นเอ่อเป็นนักปรุงที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับผมอ่าต่อมานะครับต่อมาตัวเนี้ยเป็นตัวเอ่อที่ว่าพลิกวงการของน้ำหอมอีกเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวแรกนะครับที่ใช้โน้ตยูสุอ่าปกติแล้วเนี่ยน้ำหอมแบรนด์เนมเนี่ยมักจะใช้โน้ตที่เป็นเลมอนหรือเป็นเบอร์กามอตนะครับเพราะว่าเอ่อทางฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีเอ่อผลผลไม้จำพวกนี้เยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ใช้เอ่อยูสุในการเป็นโน้ตสำหรับน้ำหอมนะครับเพราะว่าเอ่อเท้าความว่าเหมือนเอ่อรากเหง้าของ isseymiyake เนี่ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทางส้มยูสุเนี่ยเป็นตัวหนึ่งผลไม้ตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นได้ดีนะครับผมอ่านะครับก็หลังจากพูดกันมาเยอะแล้วนะครับขวดนะครับตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผมขวดก็อย่างที่เห็นนะครับขวดไม่ได้ดูสวยอะไรมากเลยนะครับจะเออคือถ้าถ้าย้อนไปยุคนั้นเนี่ยตัวสีขวดจะเป็นแนวนี้หมดเลยนะครับลองนึกถึงพวก Acqua di Gio นะครับจะเป็นสีขุ่นๆแนวนี้หมดเลยนะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับก็มาลองดมกันก่อนดีกว่านะครับมาลองดมก่อนตัวนี้เป็นน้ำหอมตัวแรกเลยครับที่ว่าเอ่อดูสูงกว่าดูสูงกว่าเอ่อฉากที่ผมพยายามทำไว้นะครับผมไม่รู้ดูไม่รู้ฉากที่ผมทำไว้ดูดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ทำให้ดูว่าเหมือนมีอะไรหน่อยนิดนึงนะครับผมฉีดกันเลยโอ้โหดูครับดูการกระจายตัวดีของโหสเปรย์สุดยอดเลยครับ อื้อหือ กลิ่นเนี่ยคือ หนึ่งเลยเนี่ยถ้าใครชอบแนว citrus เนี่ย ต้องมีเลย เป็นน้ำหอมที่ผมพูดผมคือก่อนหน้าเนี่ยผมอาจจะรีวิวบางตัวแบบอ้อมๆแอมๆบ้างนะครับว่าโอเคมีก็ได้มีก็ได้แต่ตัวเนี้ยถ้าใครที่ชอบแนว citrus นะครับชอบแนว citrus ต้องมีนะครับผม อ่าต้องมีคือความจริงตัวเนี้ยผมอาจจะไม่ต้องฉีดโชว์ก็ได้นะครับเพราะว่าคือใช้มาหลายปีแล้วนะครับเคยใช้มาหลายปีแล้ว ก็ เปิดมาจะเป็นความ citrus เลยแล้วก็จะเป็นส้มยูสุนะครับส้มยูสุ ส้มยูสุเนี่ยมันจะคือคือลองแยกไอ้พวกเอ่อ ไอ้พวกอะไรอะพวกส้มเลมอนกับกับเบอร์กามอตนะครับมันจะไม่เหมือนพวกนั้นเลยนะฮะ เบอร์กามอตมันก็จะมีความขมหน่อยๆแต่ยูสุเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็หอมมากๆเลยนะครับผมหอมมากๆเลย นะครับ อ่า ตอนกลิ่นเนี่ย เปิดเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมยกให้เลยว่ากลิ่นเปิดเนี่ยดีสุดๆเลยนะครับผม ในช่วงสิบนาทีหรือว่ายี่สิบนาทีแรกเนี่ยกลิ่นเปิดดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็คือ น้ำหอมตัวเนี้ย คือต้องย้อนกลับไปว่ายุคนั้นเนี่ย ยุคยุคที่น้ำหอมตัวนี้ออกมาแรกๆเนี่ยครับ เป็นยุคที่คนเนี่ยจะชอบน้ำหอมในแนวที่เป็นกลิ่นคล้ายๆ aquatic กลิ่น citrus มากกว่านะครับผมตอนนั้นน่ะคือการเล่นกับกลิ่นน้ำหอมเนี่ยยังไม่เยอะมากเหมือนสมัยนี้ที่มันมีเล่นแนวกัวมองแนวหวานเลี่ยนๆนะครับตอนยุคนั้นเนี่ย คือกลิ่นจะเป็นกลิ่นที่ดมและหอมง่ายๆและมักจะเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่นมากกว่านะครับผม ก็ กลิ่นที่เราได้รับแรกๆเลยนะครับก็จะคือกลิ่นยูสุนะครับผมส่วนกลิ่นกลางๆเหมือนเดิมผมจับไม่ได้อีกแล้วนะครับ กลิ่นกลางๆแต่ตอนเบสเนี่ยจะมีความเอ่อ มีความกลิ่นไม้ๆนิดหน่อยไม่ไม่มั่นใจว่าคล้ายๆกับพวกเอ่อ sandalwood หรือว่าเป็นพวกเอ่อใบยาสูบหรือเปล่านะครับผม อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ นะครับ แค่กลิ่นเปิดอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ คือมันอาจจะวูบวาบนะครับคือเปิดมาแบบโอ้สวยงามจริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งน้ำหอมตัวเนี้ย เป็นน้ำหอม citrus หนึ่งในไม่กี่ตัวที่กระจายตัวดีมากๆนะครับผมอ่าระยะแบบว่า บางที สี่ห้า เมตรเลยนะฮะบางทีตัวเนี้ย คือถ้าฉีดแล้วเดินเข้าประตูมาเนี่ยบางทีนั่งไกลกันระดับ สามสี่ เมตรเนี่ยได้กลิ่นเลยนะครับผมอ่าตัวเนี้ยกระจายตัวดีมากนะครับส่วนเรื่องการติดทนนะครับคือใครที่ได้น้ำหอมมาสักพักแล้วเนี่ยอาจจะรู้อาจจะเข้าใจได้ว่าคือกลิ่นที่เป็นแนว citrus เนี่ย กลิ่นที่เน้นแนว citrus เนี่ยมักจะไม่ค่อยทนนะครับ ตัวนี้นะครับเรื่องการกระจายตัวดีเนี่ยในระยะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยกระจายตัวดีมากๆนะครับ แต่ว่า จะพัฒนากลายไปเป็น skin scent นะครับในระยะ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังเนี่ยคือกลิ่นจะติดอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้กระจายตัวดีเท่าในตอนแรกๆนะครับผมอ่าส่วน เรื่องของการใช้งานนะครับเหมาะกับใครตัวเนี้ยเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่หนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าใครถ้าชอบแนว citrus ต้องมีเลยนะครับผมใครที่ชอบแนว citrus ต้องมีสองคือใครที่ชอบแบรนด์เนมนะครับอ่าคืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย isseymiyake ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำนะครับ ใครที่ชอบแนวแบรนด์เนมนะครับน้ำหอมเสื้อผ้าเขาอาจจะหลายหมื่นนะครับแต่น้ำหอมเนี่ยเขาขวดละไม่กี่พันสามารถเลือกซื้อได้นะครับผมต่อมา วัยไหนนะครับผมคิดว่าตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไปเลยนะครับจนกระทั่งวัยทำงานสามารถใช้ได้ทุกคนนะครับอ่าโดยเฉพาะผู้ชายนะครับต่อมา เอ่อเรื่องการใช้งานควรใช้เวลาไหนน้ำหอมตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับหน้าร้อนหรือเหมาะกับประเทศที่ร้อนตลอดทั้งปีอย่างประเทศไทยนะครับผมอ่า สามารถใส่ไปได้ทุกโอกาสเลยครับเป็นกลิ่นที่คนจะเก็ตง่ายว่าโอเคอันเนี้ยเป็นกลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็ สามารถใช้ไปทุกโอกาสได้เลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายใครอ่าคือคนที่จะไม่ชอบตัวเนี้ยมันคือต้องคนที่เกลียดแนว citrus จริงๆถึงจะไม่ชอบน้ำหอมตัวเนี้ยเพราะว่าน้ำหอมตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่โดยปกติแล้วเนี่ยจะเก็ตกันง่ายนะครับผมต่อมาเอ่อเรื่องราคานะครับผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันเนี่ยคือเขาขายในเว็บ Shopee เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมเดาว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน สองพัน เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็กับขนาดได้ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ควบคู่กับได้แบรนด์ตัวนี้มาด้วยนะครับผมฉะนั้นแล้วก็ ถือว่าเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ มากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ว่าผมทุกวันเนี้ยบางวันก็ยังใช้อยู่นะครับผม ก็ สามารถ หาเลือกชมหาเลือกซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็ คือคลิปเนี่ยถ้ามี ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่า คืออยากรู้เหมือนกันว่าอยากรู้ว่ามี feedback ยังไงบ้างจะได้ไปปรับปรุงกับการทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมมากระทั่ง ถึงณตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเออคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่อยากจะลองอัดให้เกินสิบนาทีครับอยากรู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับถ้าอัดคลิปยาวๆนะครับขอบคุณมากครับผม